นั่งดีๆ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 ให้ความร่วมมือหน่อยไม่ต้องแบบ ดูทำตาทำตา หัวล้านข้างแตกตบกันโอ้ย หัวล้านข้างแตกไปหมดตบกันเนี่ย กิน กินกิน เราจะให้ช่างมาเจาะเพดานสักหน่อย มัน จะทำที่ตัดเล็บเจาะเพดานเลย เชือกลงมาผูกแมวผูกคอแมวจับตัดเล็บ <laughs> ผูกคอแมวอ่ะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ดูเขาเอาขาเกาะขาแม่ ผิดไม่ได้ผิดไม่ได้ เฮ้ยมีความสุขกิมูจิ กิมูจิโย ดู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 กิมูจิ กิมูจิเฮ้ย เนี่ยดูกัดกัน แขน น้องนัดมาน้องนัดมาลูกหมูพอแล้วน้องนัดมา น้องนัดมา ไม่ได้เปิดไฟมืดไหมเนี่ย ไม่ได้เปิดไฟ มองเห็นไหมเนี่ยเอามุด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 นี่ฟินเกินมุดมุด มุด นี่นอนหนุนตัก หนุนกิน หนุนตักหนุนตักเอ้ยพอได้แล้วมั้งให้ตัวอื่นบ้างลูก ให้ตัวอื่นบ้าง นะให้ตัวอื่นบ้าง พอแล้วน้องนัทน้องนัทน้องนัทมานี่นัทมา น้องนัทนั่งเฉยนั่งลงนั่งลง เมื่อคืนก็เอาแต่เล่นเหรอวิ่งเล่นโคมโคมถึงได้ผอมขนาดเนี้ยมันแข็งแรงนะนี่ไปมุดมุดจากไย่อะไรที่ไหนมาด้านหลังแน่เลยตรงท่อน้ำ โซนเนี่ยแม่คนเนี้ย โซนมากเลยไม่อยู่เฉยยังถึงได้ผอมไงมันแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยกระโดดเก่ง เก่งกินยากด้วยแหละ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องห่วง ไม่ห่วงไม่ห่วง น้องนัท น้องนัทจะเดินไหมเอาตัวต่อไป ตัวต่อไป น้องนัทมีอาการอย่างนี้น้องนัทไปเลยนัทไปเลยตัวต่อไปมา ยุ มานอนอยู่ข้างบน เอา โดนแม่ข่วน มา มันก็ระแวงกลัวน้องนัทเนี่ยตัวเนี้ย ตัวอื่นแล้วตัวเองก็ไปไล่ตบเขาแต่น้องนัทมันกลัว กลัวไอ้นัทตัวเดียว ไอ้นักเลงอันธพาล กลัวผู้หญิง นักเลงอันธพาลกลัวผู้หญิง นักเลงอันธพาลกลัวผู้หญิงใช่ปะ นักเลงอันธพาลกลัวผู้หญิง น้องนัทกินน้ำอยู่ด้านหลังเสียงน้ำดังบ้อง นอนนอนนอนดีๆนอนดีๆ นอนดีๆ นอนนะ นี่ทำให้ดอลล่าร์แล้ว แปลงให้ด้านหลังแล้วดอลล่าร์แปลงให้ก่อนเพื่อนเลยดอลล่าร์ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยช่างยุ่งอะไรกับใคร ใครจะแย่งจะอะไรก็แย่งกันไปเถอะเขาจะไม่สนใจ เอ้ยโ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 อ้ยนัดนะมันหมั่นไส้หมั่นไส้อยู่ <laughs> มันจะตกอายุ <laughs> หมั่นไส้ <laughs> นัดนี่แสบจริงๆมันหมั่นไส้ หมั่นไส้ยุ <laughs> ยุโดนหมั่นไส้ใช่ไหมยุ โดนหมั่นไส้เนาะ อยู่นิ่งๆ ลูกหมูก็ไม่พอใจแล้วลูกหมูมองอยู่นานแล้วดูแม่ถลอกไปหมดเลยโอ้ย ลูกคนไม่อยู่ เลยไม่ต้องรีบลงไปข้างล่างวันนี้ลูกโอ้ยดูเลือดออกเลยมันข่วนเอา ไปไปไป นั่นล่ะ นะครับ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ผอมมากเลยอ่ะพี่ใหญ่ก็ไม่อยู่เฉยเลยเล่นเอาเล่นเอา แม่จะใส่ลูกบอล นั่งจองนั่งจอง จองลูกบอล โอ้ยนิ้วก็ไม่ดีเลยเนี่ยนิ้วมันล็อก แรง เตรียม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 นี่ขาตั้งกล้องแม่อยู่ในห้องแน่เลย เตรียมเตรียม เออ ไหนมองไม่เห็นแมวไม่ได้สลับหน้ากล้อง มาแล้วนะลูกหมู เนอะไอ้ <laughs>